สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผม กับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel พี่น้องมากินคือเก่าพี่น้อง เมนูหลากหลายพี่น้อง แม่บ้านนะ แต่ลองว่ามีหยังแน่นอนมื้อนี้
นี่จ้ะ ผัดเผ็ดหนูนาเด้อค่ะ คั่ว อันนี้ก็ผัดปลาจ่อมใส่ไข่ค่ะ ปลาทูหอม ปลาส้ม ปูนาทอด มาจ้ะ กินนำกัน
มา แซ่บๆ กันพี่น้อง แกล้มผักเนาะ มาลองผัดเผ็ดหนูนาเนาะ น้อง ใส่กะเพราหลายๆ
คั่วแบบแห้งๆ เลยพี่น้อง
ก้านกะเพรามานำพี่น้อง
เอาหมดดอกเลย สุดยอดนะ
คั่วแห้งๆ เนาะ
เผ็ด
เด็ด ผักหัวพูด
ยอดปลาทูหอม เนาะ เสียงลม
หอมเนาะ
ปลาทูหอม สุดยอดของความเผ็ด อร่อยว่ะ
มัน แซ่บเนาะ ต้นอาหาร พอแล้วน่ะ มา บอกมันออดด้วยนะ ของผู้ใดตัวเรือ
นั่นพ่อใหญ่
เดี๋ยว คักเนาะ บักพริก อร่อย เนาะ ครับ
อาหารพื้นบ้าน
แซ่บครับ
ว้าว เย็นคักค่ะน้ำอะ โอ้ย
คักฮะ เจอบักพริกเข้าไป ครับพี่น้อง ก็แซ่บๆ ครับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง EP นี้ก็แซ่บๆ เหมือนกันครับผม ก็ปิดคลิปไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า